ดีครับ ก็คราวนี้ผมคิดว่าถึงเวลาที่เราคงต้องไปออกตามหาบ้านใหม่ละ ผมก็ได้เอาพวกของที่จำเป็นเนี่ยขนย้ายมาเรียบร้อย แล้วก็เก็บไว้บางส่วน ก็ไม่รู้ว่าครั้งนี้มันจะสำเร็จไหมนะ แล้วก็ไปไปตามหาบ้านกัน แต่ผมรู้สึกว่า part ที่แล้วเสียงมันจะดังไปหน่อยนะ โอ้ยแหลก อาจจะเป็นเพราะว่าผมอัปโหลดคลิปอยู่ด้วย ตอนนี้ Wi-Fi มาแล้วครับ เมื่อประมาณสักครู่กว่า Wi-Fi มันหายไป เดี๋ยวค่อยมาปรับตรงนี้ เอ๊ะ ผมจะทำอะไรเอาเสียง โอเค สักประมาณนี้ก็พอ ถึงเวลาที่เราต้อง ดูสิ creeper เต็มไปเลยอ่ะแถวนั้นน่ะ เราจะไปอย่างไร เราก็ต้องไปตามหาสถานที่แห่งใหม่ เราจะไปออกเดินทางวันพีซอีกแล้วค่ะ ทางนี้ทางไหนเนี่ย หลังบ้าน เอ๊ะ ผมว่าจริงๆแถวนี้ อ๋อ ผมตัดต้นไม้ไปแล้ว ถึงว่าทำไมมันโล่ง เอาอันนี้ด้วย เฮ้ย เดี๋ยว ออกมาดุมๆ เกือบไปแล้ว ประมาทไปหน่อย ดันเอามาแค่อันเดียวฮะ ไม่เป็นไร คุยไปก่อนก็ได้ โอเค ผมพร้อมแล้ว เสียวๆอยู่เหมือนกันนะเนี่ย เดี๋ยวสำรองไว้ก่อน ลูกธนูนี่ไม่ค่อยจะใช้ จะไปทางซ้ายหรือทางขวา โอ้ เลือกสถานที่เกิดได้ดีมากไปต่อเขา ชีวิตฉันมีแต่เขามันใน อือหือ ตกไปเราจะตายไหมเนี่ย ค่อยๆค่อยๆเดินนะ เฮ้ยเฮ้ย อือหือ เราจะต้องออกไปตามหาสถานที่แห่งใหม่ โอ้ เหมือนถูกโดนเล่นงานจากกับดัก ทำไงดีเนี่ย เดินลงน้ำไปแล้ว หาทางขึ้นที่เดิมได้ไหม หรือว่าเราจะเดินไปทางข้างล่างนี้ ชีวิตช่างสับสน ทำไมมันมืดๆมันก็ไม่ค่อยน่ากลัวเท่าไหร่ เสียวอ่ะ กลัวตาย เอ๊ะ โอ้โหที่เกิดที่สวยงามเราได้มาเกิดกลางป่ากลางเขา ช่างศรีวิไล ท่านผู้ชมอาจสงสัยว่า ทำไมผมไม่เดินไปดีๆ ผมก็ไม่รู้เหมือนกัน ทางเดินมีตั้งเยอะแยะ นี่จะมีตัวอะไรมาทำผมตกให้อีก โอเคในที่สุด ใกล้แล้วใกล้แล้ว เฮ้ยเสียวเสียวเสียว อืม เฮ้ย ผมรู้สึกเหมือนได้ยินเสียงตัวอะไร บ้า อ้าวฮะ ชั่วร้ายมาก โอ้ย ทำไมถึงทำกับฉันได้ โอ้โหตีมาไกลเลย พอก่อน ของเต็ม โอเคในที่สุดก็ขึ้นมาได้แล้ว เย้ ขึ้นมาได้แล้ว โอเค ยินดีต้อนรับสู่ดินแดนแห่งใหม่ที่ ไม่มีอะไรเลย อืม แมงมุมลอยขึ้น แผนที่นี้มันอะไรกันนะ มันมีทุ่งหญ้าเขียวขจีสวยๆมีแต่อะไรก็ไม่รู้ โอ้ ฝั่งนี้คงจะไม่มีอะไร เราจะสร้างบ้านกันตรงไหนดี ผมอยากจะ โอเคก็กลับมาอีกแล้วกับการตามหาบ้านของเรา ผมก็ยังไม่ได้พักไอ้นี่เลย ยังไม่ได้พักจัดการที่เรียบร้อย ยังไม่ได้ ทำการเพิ่มเสียงไฟล์เมื่อสักครู่ เล่นต่อกันเลย โอเค เราจะไปตามหาบ้านของเราต่อ อ้าว อ๋อ ได้ละ นึกว่ายังไม่ได้เนื้อ ผมว่าทางนี้ไม่ไม่น่าจะ ไม่น่าจะ work เราจะไปทำหาทำเลสร้างบ้านของเราต่อ เอ๊ะ นั่นตัวเป็นโซโลอีกแล้วหลงทางครับ อย่าบอกนะว่าต้องว่ายน้ำอ่ะ ระวัง เดี๋ยว ข้ามไปตรงนู้นก็ไม่มีอะไร อย่าบอกนะว่ามันสิ้นสุดแค่นี้ โอ้ พยายามเอาบ้านให้มันเป็นบ้านนะ ผมจะพยายามทำให้มันเป็นบ้านนะครับคราวนี้ รู้สึกว่าจะผิดแบบหน่อย รู้สึกว่าจะมีแขกไม่ได้รับเชิญ ช่างมันเถอะมันยังไม่เห็นเรา เราก็ไม่ยุ่งกับมัน ต่างคนต่างอยู่ โอ้ยตกใจ เฮ้ย อย่ามาเล่นคนเผลอดิไอ้นิสัยไม่ดีไอ้นิสัยเสีย ขืน แบบนี้คงไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะ ก็เอาแค่พออยู่ไปก่อน อืมสร้างบ้านได้สุดยอด มันไม่ดี มันไม่ดี โอ้ยเครียดเลยเครียด บ้าน บ้านยังไม่ทำ หลังคาก็ยังไม่เสร็จ อะไรก็ยังไม่เสร็จ คุณคริปเปอร์มาแล้วครับ ก็ นั่นตัวอะไรอะซอมบี้ อ๋อ อ้อ ลืมลืมลืมปัก ก็เดี๋ยวเราจะ นี่ก็ได้เวลาพอสมควรแล้ว ปักไฟให้หน่อย อืมปักไว้ ก็เราจะมาอำลาท่านผู้ชมกันนะครับ กับการกล่าวลาคุณคิปเปอร์ บ๊ายบายครับคุณคิปเปอร์ บ๊ายบาย โอเค ผมจะนอนแล้วนะ อืม คุณแม่ผมนอนอีก ก็เดี๋ยวผมเคลียร์กับเขาก่อนละกัน ขอบคุณที่รับชมครับ